เมื่อสุง่งเดียววันที่อะไรต้องับกันในวันที่สี่ถึงสิบปีคลิสองเห่งสาวสีครับเมื่อได้เอาข้ามาข้ามลองจุ่มก,กลมกองใต้อลาลาลุกพื้นตึ๊กมันตีเข้าวขาตัวใหญหันเหมือนลุกขึ้นมาสิยแลอยู่เท่าสางเล่ากินเกี่ยว้สมันกานั่นกุย กำกองขึ้นม้าด้ม่มจะว่ายุมันลุกขึ้นมาในคาตาังหกสปีกุยกะกำกองเสิแลกินเกี่ยวซะมันเรียนเนจียงซะมันอ่าใจลุกขึ้นมนนาดูในพอหอมดัวเตีฮันดีลีปีหน,นอน้งไหนช่วนเนา่ยไหนผู้นำรักแข่งเขาลาไปว่าอ่าได้เอาว่าโต การศึกว่ารูแต่เดียววันของมึงในคราวหกสปีสู่ลูกพื้นอันวานนั้นชื่อมันจะก้ยกับหกสิบปีในยืมมันตึกมักมนหรือมันออกมึงกูปีอยู่ห้าปีน่าอะไยก็ตีลยยินข้อความของปวนหมูรักแข่งเขาก็รลากไว้้อขามาดดยสิบใจลูกพื้นมาหกสิปี อําใจลุกพื้นมาลุกพื้นสังขาลุกพื้นคนมึงลุกเสียได้พื้นหมอหขงเขาตายอยู่ไล่ตายอยู่รอดการนั่งกุยลองอันนคนมึงได้อิ่มมือจนันไ่เฮ็ดไรสั่งจุง้มกับกองตไตเสียได้อํมจจลองหลากหลายไเปียกอีสั่งปีดอนอะย,ย้อนว่าอยู่ในวงอยู่ในเกมมันมาในเป็นผู้ดีว่าเขาเอาเฮ็ดหมอกขงเขา เขียวเตาเหน่ามันเป็นอย่างนั้นเจอห้าเจอเนีน่ยกูก็เจียนใจดเลยกำปองเสียอยู่กว่าดิบติบยอกพอเขาไปตายเลยไปเท่าเพรามันไปยอกเวกับซ้ำย้อนกินเขาคนเบืองดิบดิเจอได้มันมีอดีป่องอีกชังกูบ็อ่านกันหมนด้วยสู้เขาเฮาฮา กูก็ยานมายานกว่าปีปีน้องน่องปอผัดแม่แม่ผัดลูกเจนไอก่องนี้ผดัดก้นเท่ากุ้นกี่ไล่ไร้วันหล่มึงเจนไอกรองย่้อเขียวดาวน่าเออปีอน่ารไได้อยู่เมืองใครอยู่เมืองมาเมืองขี่เมืองลาเฮ็ดสังเลยเข้าหา อำไรจามเจจิมอำไรมืออยู่ขึ้นตีผังหกผังหีตีเดสันธีเป็นก้นหลาย่อนเขียวเต้าเหนาวันให้กินข้าวซุ้มข้าวในอย่างเฮ็ดปัรการมานนังกากว่าบิตรปีโจกอ,องสุเขียนนาตาีต่อดไตตึกไตอยู่ไตอำเมาสื่อจัดเป็นตีดังอำเมาวันมึงเป็นอย่าง เลื่อนสุดมาตีหายใจพอดของผมมีปอมาว่อจยนเสดตัดตัดเปี่ยนกันหันยาจตงนี้เหมือนี้อิ่มนี้จันมาเอาอะไรปวันในไลยเข็ดเขาเสด้าปีนอนอะไอรกกอํารบก็กูก็หูด้ดีลองเสดเอาไว้อันในห้าะกำกองเสดลุกขึ้นลุกขึ้นกวนมึง ลุกขึ้นสังคาลุกขึ้นมาเสด็จขึ้นมอ,องเขาอันคายอนมาติกวนม,มึองเสด็จไล่ผุงการงานก็เยอะอำไอตตวตีคมไอห่างเท่าโกงงตัางงานกงงแกงแงง่อสัวลุกขึ้นอาเขาไลเฮ็ดนี่ปีนอัางไงเอออันนี่็็ลีอาไม่ khốn sáng mới dám lao như mền cắn nah mà mặn chắc đây mình không nhảm này, có mặn nhảm thì đâu khốn xiềng này, pha luôn quá này, lao này anh cũng đi mưng khỉ rồi, sốt lao EB, EB quay cả lai hết đây lai sàn, âm yếm khấp nạt, lồng phong hom, tay biến tung dưới này hao khả không, poi này phướng này im mướt, mình để nhì mặn như mỏ gà อ,อนนัานเงนเทียนซาด้ดิๆๆวันเก่าเราห้ามยามเดียวด้วยล่ะเดี๋ยวเจีสีมาเมืองถึงเมืองถึงมาไล่ขะลายขา,า,ามาขูดลังถุงยืมเมืองลังเจาะปวงโตทั้งหลายไอติไปหน้าปัๆๆ๊บป,ะป,ะปอ้อนหองมีดอทั้งหลายวันลู่เมืองห้ามเนี่ยใจเลยไปเลยผันย้อนทางลายย้อนมาห้าอำใเภะย้อน เขียวเ้าเนากินเขาซุ้มเขาเกาหญ่าเขาอยู่วันแรกจองแม่นี่เวาก็สถงใสปีเดาเขาวนได้ดีขคอเขียวมีอำ่ำดีข้อเขียวเดียมีเนี่ยอะไรก้นหลงเขากันมัดอ่ำเขาลองอ่ำปองปึงในเงาลายลูกพื้นเอาขึ้นมือผู้มีปัญญาผู้เลียนเห็นกว่างไกลเขาตีผู้ดีว่าล็อกอันโคอเขียวเฮ็ดอยู่วันไบง อ่ะมีข้าเบิ่งกันลุกขึ้นอ่เมียดีปองซังในการหวานการเมืองเลยแต่เดียวขึ้นแผ่นหนึ่งเฮ็ดกินซะมันอยู่เกี่ยวซะมันเฮ็ดตะปีมันมเลี้ยงขวาหาป้องชู้เฮ็ดพันเต้าเปิ่นเนี่ยกินข้าวใต้ยอดเฮ็ดการบรรพูเขียนเนี่ยมันเป็นพ่ออดีดอกเขาจริงด่ละตีในเนี่ยเฮ้ร์ก้นมึงได้หวานกันพวกงหมดนี้ลลยดีละ cảm hóm quả lê tháng nào năn, yawn thở, yawn khiếu tao nấu ăn hay nay nhọc, tỉ đỏ khuôn mưng tây, giả tỉ vốn bà khu khiếu năn, tỉ tước yên mọc hay năn tỉ hóm miếng xứ xin để pha mưng tây, มันมีดีมุมว่างไงครับมีดีใจเย่อีเเสเลี้ยงเขาซุ่มเขาบางก็เชื่อมผู้รองของพึงจะได้เตียนว่าเสียนบายเลยจักเมึงยายเนี่ยมันมีรองจังเตียงจุ่มหม่องเต้าเหน่าโคเขียวหวานไหโยมีรองจังเตียงสุนโตโย่บางก็อด้ตคราจิงนะอยู่เดี๋ยวน,นี่ถ้าหันถึงแหลอาา่อหาค่าทบหกในเมืองไทยแหล่ ขันยาขันอยู่นั้นไต้ตุค่าไต้กว่าดไตผ่านไต้อิมือการว่านการมึงย่อนจุม่มบานให้จันเคียงจันขาหอกขุ่เอาเงาไหลาลุกพื้น,น,นคนหลับอามไขมังเพลหรือไขมังหูได้อามพัดเปล่าเจ้าคือเหล่อ,อยางไพหรือเสียเอาขิงการขิงเห็นมึงไต้ยางขา ปอว่าเขามเกี่ยสังขาก็เลยไปที่ปีอดอนดนั่ไหมันเป็นทไหนปออยู่เดี่วนี่เขาเขาสมารือนละป้อมือจมเจ้าไม่จะลายมีดอกตาผู้มีปีญญามีนำกัดกขายากป้อมือไน่ตีเลมือของพักเรียงสูบติเลเมือเฮตตะปีสูบป้อมือก่อ ตีลเล่มือเฮ็ดมาอ่อนแสดหเขอเฮาฮันมือนังเข้าหันลิงเหลี่ยงลอยอเ่าเดตดะเป้สุ่เปน้มกูยกวนเท่ากวนเกู๋หอหูชางอาสนอันเมียหนออจากเวันให้กันดินปี้กนี้ฮกน,น,นีหัก เ่ราอเปลี่ยนมือขดมืออะไรคือเหียวอยู่เมือนก,กอนนน 86, นออ้นกอถึงเหี่ยวแปดสิบหกแปดสิบแปดเียวสื่อเทียนก็ดปีนอะอะไรลองมุงมองอ่านมาแล้วใ้น,นมึงไทยคู้อีน,นึงมาสูมุงมองหังอย่าดีกว่านี้ก้นใจอันกว่ามึงไทยอันกว่ามึงขี่กว่าีมึงเปลืองใ่มันป้ารวย สภาวะเมืองโครงกางในเจ้าคืออะไ้ตีเกิดตีเตีตีพังหกพังเหววันเกิดท้องปู่มันปู่น้าเขาเพิ่มไข่พักเพิ่มขยะสภาวะก้นก็ไมใไขักสภาวะก้นก็ไค่มีตีอยาดไข่มีด้าหูเป็นเชนนั้นมาเจ้าคืออะไกุยกาอันนี้ที่เธอไต้เขาตกเตียงอ่าขึ้นเปิ้นสีลอ à mà cáng mương cáng sức à mà bình nhà mà đang ngủ à mà ba màng mi dưới đây à đi đi sau thì mừng non chung cầm con ẩm phù lòng cáng hu yu dang đang trái khét trồn đổ con mương khét đổ con mương sài nhà tao mất chỗ tỷ kiến hầu mương hao ở ban muộn này tỷ เฮเลยปอเบันปางกลมลงปางสร้างเราปานนั่เอาตกซอกกว่าถึงเงินด่างเพกันป้อเฮาวไตหนังกันมาอุกันมือแลก็สมาฮาบินอุ้ยดีป้อในรัฐความาป้อมสั่งม่มสอนให้เอ้ปีน้องกันสมาฮาเถื่อนอุ้ยดีกันเลยปีน้องก็เป็นปีน้องก็เออคว้าหมวกกันปูได้เขาก็มันลาฐเดียบเลี้ยงน้องที่ฝึงเตียนเลยปีน้องกันก็เป็นพี่น้องกันก็เออเธาก็เป็นอุ้ยดีเลยจุกอย่าง พอเป็นเปิ้นสมัสใิ์แบบเป็นปีนองมาลูยังกูงมาเลยเขายังก้องแกงกันดออยู่จบฮอกเก็แล้วก็กล้องกายน้องมาพูมันเสียเลยเหตุการณ์ปีราวดาวคือเมืองสันรอยลูกพื่นได้ใจอยู่ลูกพื่นคนเมืองลูกพื่นสังขา ลูกขึ้นหมหงข้าวเผากูมันสุอกอําใจคำกองเสลลูกขึ้นมานนะอันนี้อันนี้คอเขา,ขาเปู่ับ่ปีเกี่ยวแต่ป้องสู้มันเป็นยนนะไหเพราะนว่าวันมันได้อะไรไปเลยก้อนอะไผ่านอะไรยันอะไรลูร่อะไรซุมกูจืกูลองซื่อในกามให้ลงสู่อมันมใจกามให้ฮะกามให้ของมาังเขาหลุดอวดีบอก่ ย้อนรอยเขียวเต้าน่ากินเข้าสุ้มเข้าเช็ดแรการผูกเขียนที่ี่นฮาหลนผู้ดีกว่าได้มากที่ไหนจุ่มวานให้เนย่างน้องฮาวันได้ว่าปอไต่พร้อมกันเขียงซึกกี่อย่าก็กอนเมืองได้อางไเตียบไบเป็นสองกึนกอนเมืองอะไรเป็นุ่มตุ้มเชี่ยจอยเทียมตับซึ เฮียงกองเฮียงคนเฮียงใสตะดิเต็มตีเจ้าก็เต็มทุนจังแม่นคือล่ะวันมื้อนี้เพิ่นมาผ่ากลางมันเป็ไว้2ครึ่ง2ตับตับนึงปองจูเขาเลี้ยงมนเลี้ยงเปิ้น่กินเฮมาติมายือมัลกคุณหิงจหวงตอซื้อน แต่ให้เขาลูกเขาตายออกหน้าฝันหูเบอกฟองสูดเขาแต่ในวันให้มึงแต่ในเพียงแต่จุม้มเลยที่ทำการผู้เขียนจองใาวันให้ปีรองไตกกกกกวว่ก่อนเจรจาอยก่อห้วุ่นเลยจีเน่ก่อนอะไรได้เข้าในเฮี่องเลยหลุดตื้อหลุดผังหลุดตาหลุดวันหลุดปีหลุดขิงขาขยา้ำหลุดกู้เจอกูลอง ย้อนจุม่มกำกองไอไตวันลอยขคอเขาใน้ื้อเมาอก็เปี้ยงไตวันลยขอนื้านไทยตังสิงท่างลายคุลโงกก็อะไรเนี่ยคนเมืองจัางไรตั้งจีว่าจุมไม่ไตวันลยขอ้อจุมไม่ลอยขอเขาได้เอาหมวยข้อเดียวกวัป้าเงววาะของพ่อนเนี่ เอาปั้นตะก,กาเอาปูสลาน์หม้อโค้สีนารายกว่าผิดหมอก็เขาลองห้องมใจน่ะคข่าปั้นนิ้ขปันเฮ็ดมันไนท่ไหวันให้ย,ยายำละว่ามึงไตเนมันจะเอามึงไตในมันไลยขึ้นยาวในขอทางยาป้องช่วยทางยาวกับดอกไม้เขาอยู่ก็ไรทีไหนก็ดีไหนาย,ยาวชุ่มไหนาย,ยาวสูก็เป็นสันเจ้าศึเจ้าจา,จา,านผุลง Yong ana yong pawa kane pa kong pota nè ni higni hane kong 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 จ่อหาเนี่เจ้าเสื้อผู้ลงน้ำมันเตียาว่าน้ำมันเตียน้ำมันหมูน้ำมันงาปีนอดอะไรเขาจะได้มู่ดีได้จริงลองที่ไปปึปียบเทียก็ได้ดีเสียบ้านเละคอแล้วอ่นจริงขอแล้วเมื่อใจละเมียงคุณมึองอะไรมา พ่อนี่ลาบนี่นี่ไทยลัดตาคุณตงเบงเบิ่ตา6คุาบัลอกหักปังหมดจ้าแม่เมื่ได้หาสุขาีวิ12จีตรอันลั้เจ้าสังฆาดอกตาภูมิปัญญาเฮายามลาลาพอเฮ็ดเฮ็ดตาคงหลตะกาวเขาเฮาหมอนกนทงหลแล พ่อเผ็นินไปดีดังแชดไหมพส,สากันมาก็เเอ,อลเลยหันาเออใจเยู่กไลเห็ดจุ่มกับองใช่ไหมพอลองสุนโตเอาเงินเลยถุงเลยฟองเอาเปียวเนาะเอาไก,ก็ไผม่วางไม่ได้กินข้าวไปก็เปลี่ยนใจมันไยินดีเสียไปหนจามืยายา่อไหร่เี่บีไเมื่อเราอาซีพเขา จุ่มเลยมีดองคุดหน้าผูกควันตับจุ่มจุ่มเลยเอาเงินไปดีดำเอาหนาขึ้นเจ้าเก่าเป็นเดียรอ่ำใช้ใช้ตับกองตับจุ่มอ่ำพิษเลยมิลองกว่าไรจังหน้าเอาที่เอาเสียงเสียหากินเจ้ากินซึกฮันเจ้ากินหลงหลานพ้นเมืองใต้เสียได้คิดคาลิฟส์เลยไรไรการนั้นในตลาดเกี่ยงเรียกว่าหาไม่ทำดีด้ะจุ่มเลยพิษก่อเขาถุนเลยครับ จาบจิอวมาซุดแล้วก็ยังมีตอนจากคือมึงอย่ดี้เสียไปถ้าสั่งมึงทำมาเป็นอ่าสี่หุ้้งเขียวเตาเนาวันให้ห้าสิบร้อยโกกางค้างมาดจ้ากว่านี่กุยกะอันฉันมันเตี่ยมอันอ่ำผู้หลงอันกำกองสิยดลเฮ็ดเจ้าเฮ็ดขุนโดคุ้นมึงในจุ้งเขียวเตาเนาในมันดุหยาดสิบเปอร์เขาในที่เฮ็ดถีบแหลกไหลมาโอ้เลไฟวุ่นเขา เสียนไฟจากอะไรเอาบุคคีว่าลูกเพื่นเขาลูกเพื่นนั่นเขาเพื่อนอีสังมาลูกอย่างกุ้งมาอลไรกัมปว่าให้ลูกเพื่นเนี่ยมันลูกเพื่นมาเหนูเวลาเขาซทำลูกเพื่นบนเมืองเนี่ยลูกเพื่นสังขารลูกเพื่นอนหลงอยู่เศ่ากินสารของนบนเมืองได้ ลุกพื้นหอลึก,กวนวันกวนเมืองไตเลยผ่านวันยานแผ่นนิ้ไล่ปล่อยเด็ตีอยู่ดีเศร้าตีหาหินเขาลุกพื้นกวนเมืองไตเออเขาไล่ลุกพื้นมาให้เขาหูดทีแนวไหมก่นอนหขคอในเดี๋ยวมันเตียมแยงดีสุดปีนาเจ้าคือเมืองันก็ไป็อยู่ดีเสียนป้ายเลยชาเมืองยายก็ใครมาตรงถับปีน้องฮาวาจุ่มวันให้อำไลกำกองเสียเลยลุกขึ้นมากำกองเสียเลยลุกขึ้นกวนเมืองไตเสิ อยู่เจาะโคมมานสิได้ฮอกกยต่องกันกันนันเว้ยพูดันนั้นแหมด